ทีนี้ก็มีทางที่จะพิจารณาดูกันต่อไป เช่นว่ายึดมั่นถือมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละบางคนยึดโดยอวิชชาก็มี ขอให้พิจารณาดูดีๆว่าความยึดมั่นถือมั่นของเราในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้น ยึดมั่นด้วยวิชาหรือยึดมั่นโดยอวิชชา ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หวังจะให้ดับทุกข์ได้แล้วปฏิบัติตามอย่างนี้ เรียกว่ายึดมั่นถือมั่น ด้วยวิชาหรือด้วยปัญญา หรือที่ถูกไม่ควรจะเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราควรจะเรียกว่าสรณาคมคือการถือเอาหรือการถึงซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะต่างหากไม่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น ถ้าใครไปเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นและยึดมั่นถือมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้ระวังให้ดี เผลอนิดเดียวก็เป็นความยึดมั่นถือมั่นของอวิชชาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร เห็นได้ง่ายๆเช่นไปยึดมั่นในพระเครื่องรางว่าเป็นพระพุทธเจ้า หรือไปยึดมั่นในผงขี้ดินอะไรอันหนึ่งว่าเป็นพระธรรมยึดมั่นเครื่องหมายอย่างใดอย่างหนึ่งว่าเป็นพระสงฆ์ อย่างนี้เรียกว่ายึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยอำนาจอวิชชา ความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เรียกว่าอุปาทานได้เหมือนกัน ความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้ไม่ทำให้ดับทุกข์ได้ มันเป็นความยึดมั่นถือมั่นอย่างเดียวกันกับที่ไปยึดมั่นถือมั่นปัจจัยภายนอก ยึดถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูเขาต้นไม้แห่งสัตว์ศักดิ์สิทธิ์วัตถุศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ตะกรุดศักดิ์สิทธิ์ ผ้าประเจียดศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ล้วนแต่ศักดิ์สิทธิ์ นี้เรียกว่ายึดมั่นถือมั่นด้วยอวิชชา ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในลักษณะอย่างนั้นแล้วก็เป็นความยึดมั่นถือมั่นด้วยอวิชชาได้เหมือนกัน อย่าได้ไปเข้าใจว่ายึดมั่นถือมั่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วจะปลอดภัยไปทีเดียว จะต้องดูให้ดีซะก่อนว่ายึดมั่นถือมั่นนั้นยึดมั่นถือมั่นด้วยอะไรกันแน่ ต่อเมื่อยึดมั่นถือมั่นด้วยสติปัญญามีหูตาสว่างไสวรู้แจ้งประจักษ์ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คืออะไร แล้วมุ่งหมายที่จะใช้หลักเกณฑ์อันนั้นเป็นประโยชน์เป็นการทำที่พึ่งแก่ตนแล้วนี่เรียกว่าทำไปอย่างถูกต้อง ตามทำนองของพุทธบริษัท คือเป็นผู้ถึงซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยความเป็นสรณะของตน ขอให้ทุกคนนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในลักษณะอย่างนี้เถิด อย่าได้นับถือในลักษณะที่เป็นความยึดมั่นถือมั่นเป็นของขลังเป็นของศักดิ์สิทธิ์ บูชาอ้อนวอน แม้กระทั่งพระพุทธรูปก็ยังเอาข้าวปลาอาหารมาเซ่นไหว้ และบางทีก็ยังเลือกเฉพาะอย่างว่าต้องเอาไข่ต้มกับปลาร่า ไปเซ่นพระพุทธรูปองค์นั้นองค์นี้อย่างนี้ก็ยังมีนี่เป็นผลของความยึดมั่นถือมั่น มาจากอวิชชาโดยแท้มันเหมาะสำหรับคนที่ยังมีอวิชชาอยู่ เราเป็นความยึดมั่นถือมั่นชนิดที่เรียกว่าไม่เป็นพุทธศาสนาแต่ประการใด เป็นตรงกันข้ามกับพระพุทธศาสนาด้วยซ้ำไปแล้วจะมาเรียกว่า ทำไปในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย นี่แหละคือความ ลึกลับ ซับซ้อนของถ้อยคำ ที่ใช้พูดจากันอยู่เช่นคำว่าบุญก็ดี เช่นคำว่ายึดมั่นถือมั่นก็ดีคำว่าจิตว่างความว่างก็ดี คำว่าฤทธิ์ว่าปาฏิหาริย์ก็ดี ย่อมมีความหมายซับซ้อนกันอยู่อย่างนี้เราจะต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องเพียงพอแล้วรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่จำที่ควรปรารถนา ที่ควรจะเข้าใจและนำมาประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้อง เหมือนกับว่าเรารู้จักเลือกเอาบุญในสามอย่างนั้น ให้ได้บุญที่เหมือนกับน้ำที่สะอาด ที่ชำระชะล้างร่างกายให้สะอาดได้จริงให้สมกับคำว่าบุญได้จริง ด้วยทำไปด้วยความว่าง ด้วยความรู้สึกในความว่างในความมีจิตว่างในความไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด ให้เข้าใจว่าพระพุทธศาสนานี้ มีคำสอนเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือความว่าง ก็มีความว่างนั่นเอง เป็นหัวใจ ด้วยและเป็นทั้งหมดด้วย ฟังดูแล้วก็ฟังยาก ตัวความว่างนั่นแหละเป็นทั้งสิ่งเดียวด้วยเป็นทั้งทุกทุกสิ่งด้วย สิ่งเดียวมันก็คือว่างทั้งหมด ทุกสิ่งก็คือทุกสิ่งก็ว่างเช่นเดียวกัน เราจะได้แยกธรรมะนี้ พระพุทธศาสนานี้ออกเป็น อย่างๆไปดู เช่นเรื่องอริยสัจเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธเรื่องมรรค ทุกข์คือความทุกข์สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธคือความดับสนิทของความทุกข์มรรคคือการปฏิบัติเพื่อให้ได้นิโรธนั่น ทุกข์นั่นก็คือตัวธรรมชาติแท้ๆที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติ ฟังดูให้ดีและเข้าใจให้ดีว่าความทุกข์นี้เป็นธรรมชาติเป็นตัวธรรมชาติที่มีอยู่ตามธรรมชาติ จะเป็นความทุกข์เพราะเกิดแก่เจ็บตายหรือความทุกข์โดยเจ็บไข้ ปวดหัวตัวร้อนอะไรก็ตาม มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติเป็นตัวธรรมชาติ ที่สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความยึดมั่นความทะเยอทะยานหรือตัณหาอุปาทานนี่เป็นสมุทัย นี้เป็นกฎของธรรมชาติ ทีนี้มรรคมีองค์แปดที่เราปฏิบัติแล้วดับทุกข์ได้นี่มันเป็นหน้าที่ ของมนุษย์ตามกฎธรรมชาติ มนุษย์ต้องมีหน้าที่เดินให้ถูกทาง ให้ถูกตามกฎของธรรมชาติ จึงเรียกว่าการทำให้ถูกต้องนี้เป็นหน้าที่ตามธรรมชาติ ที่ในที่สุดก็เกิดผลเป็นทุกขนิโรธคือดับทุกข์ได้ขึ้นมานี่ก็เป็นผลตามธรรมชาติ ความทุกข์คือตัวธรรมชาติ ก็ดี สมุทัยคือกฎธรรมชาติที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้ก็ดี การปฏิบัติตามหน้าที่ที่ควรปฏิบัตินี่ก็ดี และผลที่เกิดขึ้นเป็นความสุขสงบแท้จริงนี่ก็ดีล้วนแต่เป็นธรรมชาติ ไม่มีส่วนไหนสักส่วนเดียว ที่จะเป็นตัวเราหรือเป็นของเราได้เลย มันเป็นของธรรมชาติ มันว่างจากตัวตนจึงได้เรียกว่าว่าง มันเป็นสิ่งที่ไม่ยึดไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่น หรือถึงจะไปยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่ได้มันก็ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ไปยึดมั่นถือมั่นเข้าเมื่อไรมันก็กลับผิดไปเสียทันทีเป็นความทุกข์ขึ้นมาทันที ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ดังนี้ จึงได้เรียกว่ามันเป็นของว่าง จากความที่ควรจะยึดมั่นถือมั่น ทุกข์ก็ว่างและไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเหตุให้เกิดทุกข์ก็ว่างและไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ความดับทุกข์ก็ว่างและไม่ควรยึดมั่นถือมั่น หนทางให้ถึงความดับทุกข์ก็ว่างและไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เหมือนที่พระพุทธองค์ตรัสว่าธรรมะนี่เหมือนพ่วงแพเรือแพ สำหรับขี่ข้ามฟากเท่านั้นเอง ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดมั่นถือมั่นเอาไว้เป็นทรัพย์สมบัติแล้วเที่ยวทูลหัวเที่ยวแบกเที่ยวพาไปอย่างนี้เป็นต้นเลย ทุกข์ก็เป็นธรรมชาติสมุทัยก็เป็นธรรมชาตินิโรธก็เป็นธรรมชาติมรรคก็เป็นธรรมชาติ มันจึงว่างและไม่ควรยึดมั่นถือมั่นไปกันทั้งนั้น ที่ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่มีอะไรมากไปกว่าสี่อย่างนี้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นจำแนกได้เพียงสี่อย่างเท่านี้ คือเป็นตัวธรรมชาติอย่างหนึ่งเป็นกฎของธรรมชาติอย่างหนึ่งเป็นหน้าที่ของธรรมชาติอย่างหนึ่ง เป็นผลตามธรรมชาติที่จะพึงได้รับอย่างหนึ่งรวมเป็นสี่อย่างด้วยกันธรรมะทั้งหลายมีเพียงเท่านี้ ทั้งหมดนี้เป็นของว่างจากตัวตนไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้น จึง กล่าวได้ทีเดียวว่าทุกสิ่งว่างไม่ควรยึดมั่นถือมั่น พอไปยึดมั่นถือมั่นเข้ามาก็เกิด ความรู้สึกที่เป็นความ ที่เป็นกิเลสหรือเป็นความทุกข์ขึ้นมา ตลอดเวลาที่ยังไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีกิเลสหรือความทุกข์เลย เราต้องมีสติสัมปชัญญะระวังตัวในข้อนี้อยู่เสมอ นั่นแหละคือหลักปฏิบัติหรือหน้าที่ที่จะต้องประพฤติหรือปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติได้สำเร็จตามนี้ก็ไม่มีความทุกข์นั่นแหละคือผลที่จะเกิดขึ้นมา